พี่บอยกำลังจะไปส่งพี่แอนอรดีขึ้นรถนะครับ
ยกยกต้องไป
แฟนคลับก็ยังแบบ มาดักรอเพื่อถ่ายรูปนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ เป็นพลังบวก
ซ้อมเอาไปจ่ายให้หน่อย
อบอุ่นมากเลย
บอยมองกล้องหน่อยจ้า
น้ำปั่นถ่ายกับพี่แอนไหมลูก
ได้ไหม
ไม่หลับไม่นอน
เอาเอาแมสออกหน่อย
หนูหนูเข้ามาลูกหนูเข้ามา เอาแมสออกแป๊บนึง
น้องน้ำปั่น
โอเคหนึ่งสองสาม
น่ารักมากเลย
น้ำปั่นบอกพี่แอนสวยเหมือนอเจ้า ไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะไปลูกไป
เหนื่อยน่าดูเลยสามงานค่ะ สู้ๆค่ะ ไม่ได้มีทุกวันหรอกค่ะ ไม่เป็นไร
เอาอันนั้นมาให้แจก
ใส่
ค่ะ
ใส่ครับ
อยู่ในโรดอ่อนเดี๋ยวจะเอาลงมาให้
ก็มาหอดดิ
ไม่ได้ดูเลยไม่วันนี้ออกตลาดเอง เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูป
เจ็ดพันท่านนะครับที่แบบสู้ชีวิต เหมือนกันกับอรดี เจ็ดพันคน
ปาด
อืม
นี่แหละเป็นพลังบวกจากไม่เมื่อยนี่แฟนคลับคอยให้กำลังใจ
เราเศร้าเขียนที่เก่าหรอ สองคนนี้เหนื่อยมากก็ต่างคนต่างเหนื่อยครับเพราะว่า ก็ แอนช่วงนี้ก็งานเยอะครับงานเยอะ บางบางทีก็ ปฏิเสธเจ้าภาพก็ได้เพราะว่าเราก็ ไม่อยากมีโอกาสนะครับ ทุกคน อยากจ้างอยากซอยงานอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ เราก็เกรงใจรักษาน้ำใจของเรา อย่างของบอยก็รับงานได้วันละหนึ่งงานเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ ของผมมันเป็นวงใหญ่ รับได้ก็คือวันละหนึ่งงานเท่านั้นครับก็คือมันแบบสุดๆแล้วเป็นงานใหญ่ความรับผิดชอบมันเยอะ แล้ว วงหมอลำมันต้องอยู่สอดแจ้งครับมันจะเป็นงานคนละแบบครับ เป็นงานคนละแบบครับ มันจะได้ ก็ ต่างคนต่างมี
เอาไม่ยัง เอาด้วยเหรอ
ไปด้วยเหรอคะเนี่ย มารับผู้โดยสารเพิ่ม
พี่บอยจะไปด้วย
เจ้าเอาใจคุณเจ้าเรา ผมมีกระเตื้อง คุณบอย คุณบอยเท่ไหมเขา ว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้บอก ห้ามปิดไลฟ์เด้อว่าซั่น เจ็ดพันคนครับ สู้ชีวิตมากนะครับ
ถึงตีห้าดิอะ
สมก็เป็นลูกบ้านเอบีอยู่ สมก็เป็นลูกบ้านเอบีนะ
เราขึ้นเลยข้างหลัง
ลูกบ้านเอบีมีแต่แบบสายสตรอง
พี่ต้อง
คนขับรถเป็นไงครับพี่โต้งก็ก่อน เป็นไรไหมตอง ไหวบ่ บ่ไหวนอนจอดนอนเด้อ
มันจะถามว่า มาหรือยัง
วันนี้วันเกิดลูกไส้พี่ก้อย
เอาจ้า
พี่โต้งเคยดูหมอลำไหมครับ
เอา ไปกันเด้อข่อยว่ามีของนางวันนี้
อันยังก็
เอาพี่อาข่อยนั่งใส่
หิ่งผา
ข่อยไปนั่งรถข่อยไปนั่งรถเบนซ์บ่คะ
ล่าสุด ล่าสุดพี่ยกบ่มีหม่องนั่งนะครับ
ข่อยต้องไปนั่งรถเบนซ์บ่คะทุกคนช่วยบอกหน่อย
เอ๊ะ
ไปก่อนเด้อ
คือว่าเฮาคือว่าเฮามาพากันมาส่งซ้อ
เอางงว่าไปอย่างก็ขึ้นมานำ
เล่ามัน
ไปก่อนเด้อไปนั่งรถเบนซ์ก่อนเด้อ
เดี๋ยวเรา
ตังหู
เดี๋ยวลาไลฟ์ก่อนนะครับ แอนสิเดินทางไปแล้ว
ล่าสุด
ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์
ล่าสุดข่อยว่ามีหมองนั่ง
ทุกคนที่รอทั้งเจ็ดพัน
ช่วยด้วย
เจ็ดพันหนึ่งร้อยคนนี่คือ คือ ตอนนี้ตีสี่ตีห้าเป็นเวลานอนของทุกคนนะครับแต่ทุกคนก็แบบสละเวลานอน มารอให้กำลังใจเราครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
บายบายไปแล้วนะครับ
ไก่โต้งนะครับ พี่ไก่โต้งครับ
ข่อยไปก่อนเด้อ
ยกสู่ชีวิตพ่อเจ้า
ข่อยว่ามีหมองนั่งข่อยต้องไปนั่งรถเบนซ์ค่ะทุกคน ข่อยไปก่อนเด้อ
จ้วง
ไปแล้วเดินทางปลอดภัยนะ พี่แอนเดินทางปลอดภัยนะ พี่พี่ทีมงานเดินทางปลอดภัยนะ
อันนี้เด็กคนนี้เด็กคนนี้ยังหนีบ่
พี่บอยเดินทางปลอดภัยนะครับ
อาจ